พี่ตั้ม ตั้มเป็นไงบ้างครับ
ให้ ถ้าอยากได้ผู้หญิงคืน ต้องเอาของข้าขึ้นมา
ของของข้าไม่ใช่ของของเจ้า
ของข้า
ของของข้าไม่ใช่ของเจ้า
ของข้า
ของข้าไม่ใช่ของเจ้า
ของเจ้าไม่ใช่ของข้า
ถูกแล้ว
ของเจ้าไม่ใช่ของข้าของข้าไม่ใช่ของเจ้า ยังไงวะสับสนไปหมดของข้าไม่ใช่ของเจ้าของเจ้าไม่ใช่ของข้า ครับ นี่ ดู เอางงไหม แล้วตกลงเป็นของเจ้าหรือของข้า ฮะไม่เล่น <laughs> ไม่เล่นด้วย
อยากจะเอาของข้ามากใช่ไหม เดี๋ยวข้าจะโชว์อิทธิฤทธิ์ให้ดู
อะไรมาดิ
มาดีแย่ เรา ลุยมัน เฮ้ย ผิดคนทางนี้
เพื่อนเล่นนะ ไปไหนไปเลยรีบไป เอาอะไรกับข้ารู้ไหมฉันการว่าคีพี่นี่300พี่ยังไม่กล้า นี่ ด่าได้เลย ตัวเล็ก มานี่เลยนี่ก็จะอะไร จะเปี้ยทีเดียวเลยนะเอา ไปหาพ่อแก ฮ่า ยังไงเพื่อนเธอ
อย่าคิดนะ ว่าพวกข้าจะกลัวแก
เอาดิ
พวกเรา ลุย พวกเราลุยโอ้โห ลุยมัน ลุยมัน
<laughs> ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวผมจะเรียกพวกแกเองพวกแกจะมาทีละคนทีละคนทีละคนสักครู่ <laughs> เอาล่ะ นั่นไงนี่ฮับปนี่นี่ก็มาที่พอได้มา เป็นไงบ้างเฮ้ย ลองดูเฮ้ยเฮ้ย 20
พี่ตั้มคะ พี่ตั้ม พี่ตั้มทำอะไรอยู่คะพลอยว่าจะชวนไปทานกาแฟอะ
อ๋อคือว่า กะว่าเดี๋ยวจะ รูปก็ พี่ว่าก็ เยอะ
แม่ คู่นี้นี่ถ้าไม่มีอินช่วยเนี่ยก็คงไปไม่ถึงไหนแล้วไปแล้วนะ รักกันดีจังเลย
ทานอะไรดีอะพี่แป้ง เราต้องฉลองกันหน่อยแล้วล่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว อันนี้น่ากิน
เออใช่นี่น่ากินมากเลยอะ
เดี๋ยวเย็นนี้สั่งนี้กินดีกว่า
โอ้โห นี่ พออยากกิน
นี่
อ้าว
พี่มาร์ค
ฉลองกับการเป็นนักข่าวใหม่กันอยู่เหรอ เก่งมากเลยนะน้องพลอย
โอ้โหอย่าชมเลยค่ะถ้าไม่ได้พี่มาร์กอะพลอยอาจจะไม่ได้ก็ได้
เออแล้ววันนี้ได้ไปกินเลี้ยงงานฉลองของน้องพลอยด้วยกันหรือเปล่า
ไปนะไปนะ พี่มาร์ค
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน
โอ้โห
เออ ไม่เคยเปลี่ยนนะ
เห็นไหม พอมีความสุขก็ลืมกุมารอินอีกแล้ว เดี๋ยวพอมีเรื่องเดือดร้อนก็กลับมาขอให้กุมารอินช่วย แม่
มารับชมเรื่องเด่นเย็นนี้เสาร์อาทิตย์ ต่อด้วยแทกิวยอดพยัคฆ์นักล่า ข่าวใน